โตแล้วเซ็กซี่ได้ พลอยลูกสาวเท่งเถิดเทิง อวดหุ่นสวยในชุดบิกินี่ เรียกว่ายิ่งโตยิ่งสวยจริงๆ สำหรับพลอยมงกุฎเพชร ลูกสาวสุดรักสุดหวงของตลกชื่อดังเท่งเถิดเทิง ที่ตอนนี้อายุ สิบแปด ปีแล้ว กลายเป็นสาวสวยน่ารัก แต่ก็มีความแซ่บเพิ่มขึ้นด้วย ล่าสุดสาวพลอยมงกุฎเพชร อวดความแซ่บท้าลมหนาวในทริปเที่ยวทะเลหัวหิน ด้วยการโพสต์ภาพตัวเองในชุดว่ายน้ำบิกินี่ เผยให้เห็นหุ่นเซ็กซี่ รวมถึงท่าโพสผูกเชือกขอบกางเกง ยิ่งทำให้ดูเซ็กซี่มากขึ้นไปอีกทำเอาคอมเมนต์ใน ไอ จี ต่างพร้อมใจส่งอีโมจิหัวใจ รวมถึงอีโมจิไฟลุกให้รัวๆ บางก็บอกว่าน่ารัก แซ่บมาก แต่เอ๊ะ ไม่รู้ว่างานนี้คุณพ่อเท่งจะแอบเตรียมไม้เรียวไว้แล้วหรือเปล่านะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ